สวัสดีค่ะในรายการอังกฤษง่ายสบายช่าง วันนี้นะคะเราจะไปดูหนึ่งอุปกรณ์ที่เรียกว่าเลื่อยหางหนูนะคะ ในภาษาอังกฤษเนี่ยเลื่อยหางหนูเรียกว่าอะไร และหน้าที่ของมันเราจะพูดเป็นประโยคในภาษาอังกฤษว่าอย่างไรบ้าง วันนี้เรามีคำตอบค่ะ หากคุณเห็นว่าคอนเทนต์นี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ให้กับช่อง PnK ConneXt ได้นะคะสำหรับวันนี้ไปเริ่มกันเลยค่ะ What is a keyhole saw? Keyhole saw คืออะไร Keyhole saw นะคะ หรือว่าเลื่อยหางหนู ก็เป็นที่รู้จักกันในชื่อว่า drywall saw หรือว่าเลื่อยผนังเบานั่นเองค่ะ The keyhole saw is also known as a drywall saw. เลื่อยหางหนูมีคุณสมบัติ คือมีลักษณะยาวเรียว ปลายแหลม โคนใหญ่ A keyhole saw features a long, narrow blade with a sharp point and a wide base. เลื่อยนี้ใช้กับป้าย cut out และสร้างรูเล็กๆในผนังเบา It is used for making cutouts and small holes in drywall ไม้อัด plywood และวัสดุอื่นๆ and other materials. เรามาดูกันต่อที่ components หรือส่วนประกอบหลักของ keyhole saw กันค่ะ เลื่อยหางหนูประกอบด้วย ใบเลื่อยที่ยาวเรียวเล็ก มีฟันที่คม A keyhole saw consists of a long, narrow blade with sharp teeth. มีด้ามจับ a handle for grip และปลายแหลมสำหรับแทงเข้าวัสดุได้ง่าย and a pointed tip for easy insertion. คำว่า insert เป็นคำกริยา แปลว่าสอดหรือแทรก โดยมักจะเห็นคุ้นเคยในการใช้โปรแกรมต่างๆ insertion เป็นคำนามแปลว่าการสอดหรือว่าการแทรกนั่นเองค่ะ เรามาดูกันต่อที่ functions หรือหน้าที่หลักของ keyhole saw กันค่ะ หน้าที่ของเลื่อยหางหนู คือใช้สำหรับตัดเจาะรูเล็กๆ Keyhole saws are used for cutting small holes ตัดเจาะผนัง making plunge cuts ตกแต่งรายละเอียด detailed shaping เก็บรายละเอียด trimming และทำงานในที่แคบ and working in tight spaces. เลื่อยหางหนูเป็นที่นิยมใช้ เนื่องจากขนาดที่เล็กและน้ำหนักเบา They are versatile tools because of their lightweight and compact. จึงเป็นที่นิยมใช้ในงานไม้ They are commonly used in carpentry งานประปา plumbing งานไฟฟ้า electrical work และโปรเจกต์ซ่อมแซมต่างๆ and repair projects. Plunge จริงๆ เป็นคำกริยา แปลว่า พุ่งเข้าไป จ้วง กระโดด พรวดพราด ซึ่งก็ตรงกับการตัดที่นำเอาเลื่อยนั้น แทงเข้าไปตรงวัสดุ เพื่อทำรูนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้เราก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของเลื่อยหางหนู รวมไปถึงส่วนประกอบคำศัพท์ที่เกี่ยวข้อง และหน้าที่ว่าพูดในภาษาอังกฤษว่าอย่างไร ครั้งหน้าจะเป็นอุปกรณ์ชนิดไหนโปรดติดตามตอนต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ